สวัสดีจ้า Hello 大家好 Hello everybody สำบายดี 大家好 又見到我啦，出嚟占卜啊！聽日有六合彩啦，又占卜啦。 ก็วันนี้จะออกมา จะมากินขนมด้วยจ้า วันนี้จะมาถอดไพ่ดูดวง พรุ่งนี้จะมีลอตเตอรี่ มีบ่อยบ่อย ฮ่องกงอาทิตย์หนึ่งมี 3 วัน ลอตเตอรี่นะ ลอตเตอรี่ฮ่องกงอ่ะ เออ อาทิตย์หนึ่งมีสามหน เออ ก็เลยมาถอดไพ่ดูดวงว่าจะมีโชคมีลาภไหมกับไอ้ลอตเตอรี่เนี่ย ถอดไพ่เสร็จก็จะมากินจ้ะ โอ้ย อยู่ฮ่องกงนะอดอยาก เออ ฮ่องกงนะอดอยากจ้ะพี่น้อง ไม่เหมือนอยู่เมืองไทย ถ้าฉันอยู่เมืองไทย ฉันจะไปออกหากินทุกวัน ทุกคืน ทุกคืน ฉันจะไปออกหากินทุกคืน จะไปล่าเหยื่อทุกคืน ทุกคืนนะ <laughs> อยู่นี่มันหากินตับไตไส้พุงลำบากจ้า ไม่เหมือนอยู่เมืองไทย ถ้าอยู่เมืองไทยนะ ฉันจะไปออกไปหากินทุกคืน ทุกคืนเลยเชียว เออ มาเลือกไพ่ก่อนจ้ะ ตับไตไส้พุงก็หากินยากเหลือเกิน อ่ะ เลือกไพ่ก่อนจ้า เลือกไพ่ก่อนเด้อ 今日我出嚟占下卜啊，聽日有六合彩，睇自己有冇運氣，睇下自己有冇運氣啦。一個禮拜有3日六合彩，睇自己有冇運氣啦。揀下啤牌先啊，要揀下啤牌先得㗎。มาเลือกไพ่ดูให้ละเอียดก่อน ว่ามีตัวไหนติดอยู่มั่ง เอา ไม่มี มาดูทางนี้อีก ตอนนี้ก็ตะวันตกดินแล้วเด้อ ค่ำๆ กลางคืนนะ เวลาออกไปไหนก็ระวังตัวด้วยล่ะ มาล้างไพ่ถอดไพ่จ้ะ ล้างไพ่ถอดไพ่ก่อนเด้อ เที่ยวที่แล้วฉันดูไพ่ฉันถอดไพ่ฉันไม่มีโชคลาภด้านหวยด้านลอตเตอรี่อะไรพวกนี้ฉันไม่มีโชคมีลาภฉันมีโชคมีลาภก็อยู่กับคนใกล้ชิด อยู่กับคนใกล้ชิดจะมีโชคมีลาภจ้ะ เดี๋ยวเที่ยวนี้จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวมาสับไพ่ก่อน ก็มาใส่ไพ่สินะ อาจิมปุกาไทยจิเกยาหมูวันเฮหมายลกับช้อยไทยจมจงละ ชีชี都唔中嘅，次次啦啊，占卜咧就冇咩運氣嘅啊，有啲運氣係，啊每個月都有運氣噶啦，出糧啊嘛，係咪先？運氣嗰啲咯，運氣六合彩就冇嘅。中四個半都好啊，ถูกสักสี่ตัวครึ่งก็ยังดีเนาะ พอมีทุนมั่ง พอต่อลมหายใจมั่งเนาะ หากินลำบากแท้ มา ตัดไพ่ก่อน มาเลือกไพ่หนึ่งใบจ้ะ โอ้ยเหงื่อแตกเหงื่อแตน <laughs> 出晒汗你已經緊張啊，緊張啊，出晒汗啦。好啦，เราเลือกไพ่แล้วทีนี้เราจะมา ดูนะคะ เราจะมาถอดไพ่แล้วนะคะ เบอร์8มีคนพูดถึง มีญาติผู้ใหญ่ฝ่ายชายพูดถึงนะ มีญาติผู้ใหญ่โอ้ย มีเจ้าที่เจ้าทางเด้อ โอ้ยเจ้าที่เจ้าทางจ้า เจ้าที่เจ้าทางมีคนพูดถึง มีญาติผู้ใหญ่พูดถึง มีเจ้าที่เจ้าทาง เจ้าที่เจ้าทางเด้อ ถ้าว่าอยากจะได้แบบว่าโชคลาภก็ให้บนบานกับเจ้าที่เจ้าทาง ขอให้เบิกทางทางโชคลาภ ก็พอมีมั่งนิดๆหน่อยๆนะมันไม่ใช่ว่าโชคลาภใหญ่นะ มันมีนิดๆหน่อยๆพอหอมปากหอมคอ เพราะว่าเจ้าที่เจ้าทางก็ไม่ให้เยอะแยะอะไรหรอก พูดตรงๆนะ มาเรามาดูไพ่สามใบที่เราเลือก เอ้ย ออกไปแล้วสามตัวเบอร์โชคลาภ โอ้มีผู้ชายคนนี้ โอ้ย สามีจะได้เดินทาง สามีจะได้เดินทาง คนใกล้ชิดจะได้เดินทาง คนใกล้ชิดจะได้เดินทาง มาดูว่าไพ่อะไร ไพ่ใบผู้หญิงกบหน้า มีผู้หญิง <coughs> ผู้หญิงกบหน้า <coughs> จะได้เจอกับผู้หญิงคนนี้ ผู้หญิงรูปร่างขาว ขาวผอมๆขาวขาวผอมๆผู้หญิงขาวขาวผอมๆก็จะได้เจอผู้หญิงคนนี้นะ จะได้เจอกันจ้ะ มีคนพูดถึงมีญาติผู้ใหญ่ ญาติผู้ใหญ่พูดถึงนะ ญาติผู้ใหญ่ก็ไม่ค่อยสบายนะ ญาติผู้ใหญ่พูดถึงก็ไม่ค่อยสบาย มาแล้วจ้ะเราดูไพ่เสร็จแล้วไม่มีโชคไม่มีลาภจ้า หมูวันเฮจ้ะเอาหมูวันเฮเออของไทยเกาะวะหมูวันเฮ睇落去自己冇運氣嘅，唔中六合彩嘅。睇占咗卜之後咧就唔中六合彩。啊，占咗卜之後咧就開六合彩就真係唔中嘅啊。好啦，而家嚟食嘢啦，食嘅西多士嘅，มากินขนมปังทอดจ้ะพี่น้องมา มาเด้อจ้าวันนี้เห็นความสวยของคอยบ่ก็แม่ว่าแลมแรงเลยอ่ะกำยาแลมแรงเลยอ่ะ成日都俾人撩啊！成日都俾人撩啦！我化妝，我化妝出街咧，實有人撩嘅啊，實有人撩嘅。ก็เวลาแต่งหน้าแต่งตาออกไปข้างนอกก็จะมีคนมาจีบนะ จะมีทั้งหนุ่มทั้งแก่นะมาจีบฉันนะ เวลาฉันไม่แต่งหน้าไม่แต่งตาไม่ทำผมอะไรเงี้ยลงไปซื้อของนะไม่มีใครพูดอะไรหรอก เวลาฉันแต่งหน้าแต่งตาทำผม แต่งตัวดีซะหน่อยเนี่ย คนจะมาจีบทั้งหนุ่มทั้งคนแก่ โอ้ยฉันละเบื่อหน่ายเออ เอ้ย真係好煩噶啊！有時你唔通你唔使俾人哋化妝出街咩？係嘛？你有時都會化妝啦，好似我拍片咁樣，我拍片我又化妝啦，我有時我啊爭啲嘢我落去買，我落去買，佢有俾人撩啦，啊俾人撩啦，後生又撩啦，老又撩啦，唉都唔知做乜嘢就香港人，泰國人就冇呢啲嘅，泰國人咧就唔撩呢啲嘢噶嚇，係香港人啊特別啲啊！啊，你食西多士啦，มากินจ้ามากินขนมเด้อขนมจ้า ขนมปังทอดชุบไข่ ทาเนย แล้วก็ใส่นมข้นหวานจ้ามาเด้อ เป็นอาหารว่าง ฉันทำอาหารว่างกิน เพราะว่าฉันกินมื้อนี้แล้ว ตอนเย็นฉันก็ไม่กินข้าวแล้ว咁我食呢餐啊，下午茶餐咧，我夜晚我就唔食飯啦，我要減下肥啊。
ก็เย็นนี้จะไม่กินข้าวเพราะว่าจะลดความอ้วนจ้าจะลดความอ้วนให้ได้ ภายในปีหน้าฉันจะต้องลดให้ได้นะ เพราะว่าฉันอ้วนเกินแล้ว ไม่ไหว หาเสื้อผ้าใส่ยากจ้ะ我唔減肥唔得啦，好難買到衫啊，好難揾衫嚟着啊。มันหาเสื้อผ้ายากจ้ามาหาเสื้อผ้าใส่เสื้อผ้าซื้อก็ยาก เสื้อผ้าไม่ค่อยจะมีใส่มีเสื้อผ้าอยู่แหละแต่ว่าใส่พอดีตัวมันไม่มี ก็เลยอยากจะลดความอ้วนสักหน่อยนึงจะได้ใส่เสื้อผ้าได้ เสื้อผ้าฉันมีแต่สวยๆนะฉันเก็บไว้ฉันใส่ไม่ได้我啲衫啊好靚㗎，不過我唔着得啊，我太肥啦。จะเป็นหวยไทยนะ ลอตเตอรี่ไทยต้องคอยวันที่1ต้องคอยวันที่16วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ต้องรออีกวันที่16นู่นแหละถึงจะมีอ่ะ ถ้าหวยฮ่องกงนะอาทิตย์หนึ่งมันมี3วันนะลอตเตอรี่อ่ะ เนี่ย ฉันซื้อทุกเที่ยวฉันซื้อเที่ยวละ40 40ฉันซื้อทุกเที่ยวฉันก็ซื้อ40อาทิตย์หนึ่งอ่ะเท่าไหร่ละ4 4 2 8 4 3 12อาทิตย์หนึ่งถ้าไม่ถูกก็ล่อไป120แล้ว120นะไม่ถูกอ่ะ อาทิตย์หนึ่งอ่ะ120 120 4อาทิตย์ก็เท่าไหร่แล้ว ถ้าไม่ถูกนะพูดถึงอะนะ ถ้าถูกให้สัก ถ้าว่า3ตัวนี้ได้ทุนคืนได้40ถ้า3ตัวครึ่งก็ได้พอมีกำไรหอมปากหอมคอ พอไปซื้อขนมกินมั่ง ถ้า4ตัวก็ได้เยอะหน่อยถ้า4ตัวครึ่งได้เยอะ5ตัวหรือว่า5ตัวครึ่งก็ได้เป็นล้านได้เป็น10ล้าน มันน่าจะถูกให้ฉันได้สัก5ตัวครึ่งนะ ไม่เอารางวัลที่1แล้วเอารางวัลที่2ก็พอ ถูกให้ชื่นใจซะหน่อยซิก็ยังดีนะ <laughs> 唔使中大獎啊，中咗二獎都好噶啦，係咪？中第二獎啊，OK 噶啦，唔使中大獎噶啦。
ถูกยากถูกเย็นแท้ลอตเตอรี่ โชคลาภด้านลอตเตอรี่เนี่ยมันไม่มี มันจะมีโชคลาภด้านคนรอบข้างคนใกล้ชิดให้โชคให้ลาภ จะได้กับคนใกล้ชิดนี่นะ เพราะว่าจะเสียเงินกับญาติพี่น้อง <coughs> จะได้เงินจะได้โชคได้ลาภกับคนใกล้ตัวกับคนใกล้ชิด แต่ว่าจะเสียโชคเสียลาภกับญาติพี่น้อง มันเป็นแบบนี้นะฉันดูดวงอะนะ จะเสียเงินเสียทองกับญาติพี่น้อง อันนี้เป็นน้ำชา ฉันกินน้ำชา น้ำชาไม่หวาน ฉันไม่กินโค้ก ฉันไม่กินโค้ก ฉันกินชา ชาใส่น้ำแข็ง น้ำชา 呢個唔係可樂嚟㗎，呢個係茶嚟㗎，茶加啲冰唔甜㗎。我食咗甜嘢，我就唔飲甜嘢㗎啦。เดี๋ยวคืนนี้จะไปออกหากินจ้า <laughs> จะไปออกไปหากินตับไตไส้พุงคนฮ่องกงนี่นะ <coughs> กินหมดแล้ว ถูกยากถูกเย็นแต่ลอตเตอรี่ ถูกซะให้พอได้ชื่นใจซะหน่อยก็ยังดี ฉันไม่ถูกมาหลายเดือนแล้ว <coughs> 唔中六合彩幾個月㗎啦，冇安慰獎啊！平時買咧最多都係中咗四個，中最多係三個，啊間唔中啦，3個半啦嚇，有時咧，有時運氣好咧就中四個，中四個有600蚊，620蚊啊，好似係。中三個有40，又有買40蚊，咪中一條咪攞翻40蚊啦，攞翻個本啦。你中3個半有300幾啊，有360นะ320蚊啊，3個半啊。中四個咧就620蚊，哦，有時中啊嘛。โอ้ อันนี้ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ 我第日再見啦，大家今日係咁多先。ไปแล้วจะไปหากินตับไตไส้พุงคนฮ่องกงแล้วเนี่ย ไปแล้วเด้อ ออกหากินแล้ว ตอนนี้มืดค่ำแล้วจ้ะ ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบายจ้า 再見大家 บ๊ายบาย。